คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเดียนด้วยนะคะ
เอาละค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอเลี่ยนสล็อต นะคะ เออ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะ วิธีการฝากถอนของเว็บไซต์ SlotXO เจ็ดสิบแปด นะคะ เออ ก่อนอื่นเลยเรากดเข้าสู่ระบบก่อนค่ะโอเคนะคะ เออ ต่อไปเรากดที่เมนูฝั่งซ้ายมือนะคะ เลือกเติมเงินค่ะ อ่ะ วันนี้เดียจะโอนเงินผ่าน True Money Wallet นะคะ เออ ไปเลย หนึ่งร้อย บาท ยั่วๆจ้ะ ไปค่ะ กดยืนยันแล้วนะคะ ตอนนี้ เออ นี่ ไม่ถึง ห้า วินาทีนะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเลย เออ ฝากถอนรวดเร็วนะคะ เว็บไซต์นี้การันตีค่ะ มีแอดมินบริการให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ คุณผู้ชมขา เออ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เออ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฟิว จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดียนด้วยนะคะ